เดี๋ยวเราไป ดูอุบัติเหตุก่อนครับ พี่หน่อยพี่หน่อยอยู่ไหนเอ่ย
อ้าวนอนด้วยเหรอ
พี่หน่อยครับพี่หน่อยอยู่ตรงไหนครับ ใครมูลนิธิบางปูนะครับ รับแจ้งเหตุหน่อยครับผมมีอุบัติเหตุนะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับชนกับ กระบะนะครับ นะครับ เป็น เป็นไลน์ไลน์ ไลน์แมนนะครับ พี่เป็นไงบ้างครับพี่ อ่าใครดูไลฟ์สดอยู่นะครับกู้ภัยนะครับมา รับเหตุตรงนี้หน่อยครับอยู่ในนิคมบางปูนะครับ พื้นที่นิคมใหม่นะครับ
ขอโทรศัพท์ครับ
พื้นที่นิคมใหม่นะครับบางปูนะครับ ไปรับบาดเจ็บนะครับ ใครกู้ภัยนะครับอยู่บางปูนะครับเอ่อมารับรับเหตุให้หน่อยนะครับ
หักไหมไม่มีเลยหักนะลุก
พอลุกได้ไหมพี่ พี่พี่พยุงให้หน่อย พยุงให้หน่อยพี่ มอไซค์ไว้นี้ก่อนพี่ โอ้โหชน ยางระเบิดเลยนะเนี่ย นะครับเคสแรงนะครับ
รถชนข้างๆนะครับก็มีรถกำลังจะชนข้าง ข้างกัน มันตอนนี้ผม มีครับ ครับมีประกันชั้นสองครับ
ใครใช้ถนนเส้นนี้ก็ระมัดระวังหน่อยนะครับ พอดีถ่ายรูปอยู่ตรงนู้นสองถ่ายรูปอยู่ตรงนู้นก็เห็นรถชนพอดีเลย นะครับ อ่ากู้ภัยนะครับใครอยู่ตรงนี้นะครับพื้นที่บางปูนะครับแชร์ให้หน่อยนะครับมารับ ผู้ได้รับบาดเจ็บหน่อยครับ พี่กิมถ่าย ถ่ายรูปให้หน่อยพี่ถ่ายรูปไว้ให้หน่อย นะครับ น้องพี่ไลน์แมนก็กำลังจะไปส่งของนะครับ ก็ มาชนกับ กระบะนะครับ พี่เรียกเรียกรถรถพยาบาลหน่อยพี่ ยังเลยยังเลย
ทางไงครับ ตรงตรงตรง
เบาหน่อยลูกพี่โอ้ พี่เขาจอดอยู่แล้วน่าน่าจะ ออก
เลี้ยวเข้า
จะจะกำลังจะออกตัวเงี้ย พี่เขามาชนด้านข้าง ผมก็ยืนมองอยู่ตรงนู้นเห็นพอดี ตุ้มเลย นะครับมีพี่ เอ่อ น่าจะไปพี่เจ็บอยู่แจ้งยังพี่ แจ้งให้หน่อย อยู่หน้าโรงงาน นี่ครับธนดม นะครับพื้นที่นิคมใหม่บางปูนะครับ พื้นที่นิคมใหม่บางปูนะครับ พอดีผมมาถ่าย เอ่อไลฟ์สดก็ เจอเหตุการณ์พอดีนะครับ นะครับก็มาช่วยกันก่อน เนาะ พี่พี่กิมเอาเอาหมวกกันน็อกมาไว้นี่หน่อยพี่รถใหญ่มาไม่ได้ นะครับ เดี๋ยวรอรถพยาบาลนะครับให้ให้พี่ เอ่อ โทรแจ้งให้นะครับ ค่อนข้างแรงนะยางหน้าระเบิดเลยอะนะครับ พี่เขาบอกว่าเขาจอดอยู่กำลังจะ ออกออกตัวมาเงี้ยนะครับเลี้ยวขึ้นมานี่เริ่มพี่มอเตอร์ไซค์มาทางตรงเนี้ย นะครับก็โดนด้านข้างเงี้ย เดี๋ยวรอรถพยาบาลมานะครับ มีพี่ไลน์แมนมารับช่วงส่งของต่อนะครับ โอ้ อันตรายเหมือนกันนะครับ มีเอฟเนี่ย พี่ก็เจ็บอยู่ครับน่าต้องไปโรงพยาบาลแหละ อยู่พื้นที่นิคมใหม่นะนิคมใหม่ เอ่อถ้ามาตรงนู้นมาจากเอ่อเอ่อร้านอาหารในหมา มาเนี่ยปุ๊บจะเข้า เข้านิคม นะครับ เขตรับผิดชอบของใครตรงนี้มา เอ่อประสานงานให้หน่อย นะครับ มีเจ็บหนึ่งคนนะ กำลังถ่ายรูปอยู่พอดี <laughs> ตุ้มเลย มันขี่กันเร็วอ่ะ ของพี่แจ้งประกันแล้วพี่อ้าวโอเคครับ เดี๋ยวเราอยู่ช่วยเหลือกันก่อนนะครับ ครับเดี๋ยวค่อยไปทำงานต่อ นะครับ
เอาหัวออกมาหน่อยก็มาเลย
เอาเบนเบนหัวออกมาหน่อยนึงไงพี่ ผมก็ยืนดูอยู่ตรงโน้นผมกำลังจะถ่ายรูปเอาตุ้มเลย แรงไหมขนาดยางแตกได้นะ
มาเต็มที่เหมือนกัน
เรียกประกันไปแล้วนะพี่ของบริษัทอะไรพี่
ของเออ
มิตรแท้ประกันภัยนะครับ ครับรถมีประกันก็ไม่ต้องห่วงนะครับ คุยกันได้นะครับตอนนี้มีประกัน นะครับเป็นแค่หน้าที่ของประกัน เอ่อ รับผิดชอบให้นะครับ เดี๋ยวเราติดต่อประสานงานเรื่องคนเจ็บให้ก่อนนะครับ นะครับที่คนเจ็บต้องไปโรงพยาบาลนะครับ
เพื่อนอะไรก็จะได้ไปส่ง
อันนี้เลือดหรืออะไรพี่เนี่ย
น่าจะเป็นเลือด
เลือดนะครับโอ้ยเจ็บเยอะนะเนี่ย
อะไร
อืม เดี๋ยวรอรถ แป๊บหนึ่งพี่ ครับ พี่พี่พี่ก็ทำรถพยาบาลได้แล้วพี่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะครับ อันนี้เดี๋ยวรอประกันมาถ่ายรูปก่อน นะครับค่อยเคลื่อนย้าย นะครับแต่เราก็จอด เอ่อ เอาไปรถพี่เหรอ เอาไปรถพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมา
อ๋อรถมา
ธนากรมาอยู่
อ๋อ นั่งเข้าเข้าร่มก่อนพี่ นะครับก็ เอ่อ พี่นายขอเบอร์หน่อยครับ เอ็มพอดีพี่ก็แจ้งแจ้งแจ้งไปแล้ว รถรถของอะไรพี่
เอ่อบัวหลวงกับพระนครมา
อ๋อบัวหลวงเอ็มบัวหลวงกับพระนครกำลังมานะครับ โอ้ยเบาหน่อยลูกพี่โอ้โห แขนน่าจะ น่าจะผมว่าน่าจะมีหักนะแขนเนี่ยเลือดออกเยอะเลยอะ โอ้ไม่เบากันเลย แรงไหมเนี่ยถึงขนาดยางแตกได้อะ อุ้มเลยอะ เนี่ย มันระเบิดเลยนะยางมันมันเข้ารูเลย โอ้แรงนะครับ อันตรายนะครับดีพี่ก็ยังเจ็บไม่ ไม่ถึงกับสาหัสนะครับ เนี่ย ดูดิ เต็มเลยอะ ร่องรอยการชนนะครับนี่กระจกหายไปเลย ตัดมาตั้งแต่นู่น นะครับ เตรียมบอกรถกำลังมาผ่านตำรวจโอเค เดี๋ยวรอ รอรถกู้ชีพมาก่อนนะครับเรา เราอยู่ช่วยเหลือกันก่อนนะครับ นะครับ เออวิ่งกันไม่เบาพี่ตรงนี้วิ่งกันแรงมากเลยอ่ะ เห็นมาใส่ใส่โค้งมาแต่ละคันโอ้โห เบาๆหน่อยครับ ดีพี่เขายังเจ็บไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ยังเจ็บไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็ ก็เลือดออกเยอะเหมือนกันนะเนี่ยเลือด เปียกเสื้อเลยอะนะครับ เดี๋ยวรอรถกู้ชีพ ผ่านตำรวจมาแล้วนะครับ ทางนี้ก็รอรอเรียกประกันอยู่นะครับ แต่รถมีประกันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ รถมีประกันภัย เป็นมอเตอร์ไซค์ เวฟ โอ้หักเลยอะ แป๊บแป๊บนึงพี่กำลังมาถึงแล้ว โอ้ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ครับอยู่ช่วยเหลือกันก่อนนะครับ อ่ามีรถ รถกู้ชีพมาแล้วนะครับ รถกู้ชีพมาแล้ว อ่ารถพยาบาลรถกู้ชีพมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพี่คนเจ็บไปโรงพยาบาลนะครับ ยังยังพอเดินได้นะแต่ก็ยังเจ็บเลยเลือดออกมา ที่แขนเยอะเลย
เดี๋ยวทำแผลก่อน ให้เจ้าที่เขาทำแผลให้ แล้วก็ไปดี คุยกันรู้เรื่องแล้ว น่าจะ อะไรนะครับ จอดอยู่ที่กำลังคูเหนือครับ อยู่ นี่ตรงนี้มันซอยอะไรครับที่กำลังคูเหนือซอยอะไรครับ
อ่า มันมันซอยเข้าเข้าข้างร้านอาหารในหมา
ตรงในหมาก็ตรงมาเลยครับ กำลังคูเหนือครับ ที่มาทางไหนครับ ใช่ครับใช่ครับ ครับครับตรงมาตรงไปเรื่อย
เขาเข้ามาทางนี้ไหมพี่ เออ
อะไรนะครับ เออมอเตอร์ไซค์ครับ
ประกันก็ใกล้มาถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ คนเจ็บก็มีรถ กู้ชีพมาช่วยแล้วนะครับ ไปส่งของแล้วพี่ไปหนึ่ง
ส่งของครับ
อ๋อ นี่จอดซื้อข้าวเหรอ
จอดซื้อข้าวพอดีมาแล้วก็เราก็ดูแล้วรถไม่มีรถเราก็หัวเบียนหัวมันหน่อยเดียวเอง
จังหวะเข้าโค้งอย่างเงี้ยมาเงี้ยเราไม่ทันเห็นนะเนาะ
ไม่ไม่รถผมจอดนี้
อ๋อครับ
ตรง เสาไฟเนี่ย
ไม่นั่นแหละเพราะพี่กำลังออกมาไงพี่ไม่จะไปเห็นรถเข้ามาทางโค้งไงใช่ป่ะ
ไม่ไม่รู้เข้ามาทางโค้งมาทางตรง
อ่าแต่น่าจะมาทางทางทางตรงนู้นอะไรพี่ผมว่า
เขามาแรงมากผมว่าถ้าเกิดไม่แรงตามผมไม่แตกหรอก ใช่ไหมล่ะชนที่ไหนผมไม่รู้เลย
ยังไม่ได้ส่งยังไม่มีของ
ส่งเรียบร้อย
ส่งเรียบร้อยแล้ว นี่ครับอยู่นี่พี่ พี่ไปหาพี่หน่อย ตอนนี้เอ่อ รอประกันอย่างเดียว นะครับรอประกันนะครับรถพยาบาลมาแล้ว ขี่กันไว้อ่ะดูดิมาแบบไม่เบรกเลยอะไม่เบาเลยอะ ยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลยเรา อย่างนี้ อย่างนี้ต้องไปโรงพยาบาลไหมพี่
ไปครับไปครับ
ต้องไปเนาะอ๋อครับผม ขี่ค่อนข้างเร็วนะครับในในในซอยเนี้ยอันตรายนะครับขับรถ ครับ ผมยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลยอะ เมื่อกี้พอจบไลฟ์สดแป๊บนึงโอ้โหตุ้มเลย อ่ะถึงมือ เจ้าหน้าที่แล้วนะครับก็อ่า เดี๋ยว ขอตัวไป เก็บภาพ คันนี้ก่อนนะครับ อ่ะ เราก็ มาช่วยเหลือกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปทำงานเราต่อนะครับ ตอนนี้ถึงถึงมือเจ้าหน้าที่แล้วนี่ต้องอัน ต้อง safety ขออีกพี่ <laughs> ขออีกขออีกเยอะๆเลยขออีกเยอะๆเลย อ่ะนะครับ ป้องกันทุกอย่างครับผมนะครับ อู้อันนี้หอมป่ะพี่ ยี่ห้ออะไรพี่หอมดีจัง
อ๋อ คือแอร์นานแล้วของแถวยกศิริราช
โอ้ หอมมากเลย ประกันยังยังมาไม่ถึงแต่ว่า ถึงมือ เจ้าหน้าที่อ่า เจ้าหน้าที่กู้ภัยแล้วนะครับ ก็ ไม่น่าจะมีอะไรต้องห่วงเท่าไหร่เนาะ ครับเดี๋ยวเราขอตัวไปทำงานของเราก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเราต่อนะครับมาช่วยกันก่อน นะครับเห็นที่แรกตกใจนอนนิ่งเลย <laughs> นอนนิ่งเลย
มอเตอร์ไซค์ก็มาเร็วผมว่า
อ่าเร็ว ขนาดยางระเบิดได้นี่ก็ ไม่ธรรมดา หาที่ถ่ายรูปตรงนี้นะ เดี๋ยวเขานั่งตากแอร์ พักหนึ่งก่อนไม่ไหวร้อนจัด นะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ไปก่อนบ๊ายบาย